TunePocket.com.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AandM อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการบ่ายขยายข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับ 13:51 น.นะเรามีเวลาแล้วเนี่ยเวลาอยู่ด้านนี้ เวลาอยู่ตรงนี้นี่ ตึง 13:51 น.นะครับนะโอเคครับ ข่าววันนี้นะ ก็ข่าววันนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรเยอะสักเท่าไหร่เนื่องจากว่า ข่าวสัปดาห์นี้ผมดูแล้ว <laughs> มันก็ไม่ค่อยจะมีข่าวอะไรที่มันดังๆสักเท่าไหร่เกี่ยวกับวงการพวกนี้นะครับนะดังนั้น ข่าวที่เราเอามาออกในวันนี้นะครับก็คือข่าวของ Intel แล้วก็ข่าว เกี่ยวกับคอมนิดๆหน่อยๆนะโอเคครับ ข่าวแรกนะครับเริ่มจากข่าวแรกเลยนะ ข่าวแรกนะครับนะ Intel Arrow Lake P นะครับโดยข่าวนี้นะครับเขาได้ระบุมาว่าIntel Arrow Lake P ซึ่งคาดว่าจะเป็น Gen 15 นะครับปัจจุบัน Gen เท่าไหร่แล้วล่ะปัจจุบัน Gen 11 ซึ่งใกล้จะก้าวเข้าสู่ Gen 12 ในปีนี้แหละนะครับนะตุลาคมถ้าจะไม่ผิดนะตุลาคมเขาจะมา Arrow Lake Gen 12 นะครับแล้วไม่ใช่ Arrow Lake สิ Alder Lake ขอโทษ ตบปากเลยเนี่ยโอเค Arrow Lake นะครับเป็น Gen 15 นะครับก็มันจะมีอะไรนะ Alder Lake Gen 12 Raptor Lake Gen 13 Meteor Lake Gen 14 แล้วก็ Arrow Lake Gen 15 นะครับซึ่ง Arrow Lake P เนี่ยเขาคาดกันว่ามันจะเป็นคอมันจะเป็นสถาปัตยกรรมของพวก CPU ตระกูลแบบ mobile หรือ mobile คิดง่ายๆก็คือพวกอุปกรณ์พกพาอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบบอุปกรณ์ที่เป็นโน้ตบุ๊กหรืออะไรพวกนี้นะครับซึ่ง core ที่เขาคาดกันว่า จะมีเนี่ย จะมี core ที่สูงถึง40 core เลยนะครับปัจจุบัน core CPU เรากี่ core กันเองอะ6 core 12 thread ใน i5 อะไรประมาณนี้เองนะครับเนี่ยผมก็ใช้6 core 12 thread อยู่เป็น i7 นะครับ gen เก่าหน่อย นะครับโอเคซึ่ง มันเป็นเทคโนโลยีที่เป็นBig Little อะนะเหมือนยุคของ Alder Lake อะไรคือ Big Little Big Little ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดไปตั้งแต่คลิปที่แล้วหรือเปล่าแต่น่าจะยังไม่ได้พูดมาพูดใหม่เลยแล้วกันนะครับ Big Little เนี่ยมันจะปกติ CPU นะครับ มันจะมี core และก็ thread นะครับ ในองค์ประกอบนะ core และ thread เนี่ยปกติมันจะเป็น core แบบcore สมมุติว่า6 core 12 thread ไอ้6 core 12 thread เนี่ยทั้ง6 core เนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพที่เทียบเท่าเท่าเท่ากันนะครับ ก็คือเหมือนว่าสกินไฟเท่ากัน แบบมันจะค่อนข้างเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แต่ ถ้าเป็น Big Little เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2 core ทั้งหมด 2 แบบนะครับ Big จะเป็น core ที่เน้น performance ส่วน core Little นะครับ จะเป็น core เน้นประหยัดพลังงานนะครับ Big performance Little ประหยัดพลังงานนะครับนะก็ มันก็จะแบ่งการทำงานกันประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง Arrow Lake เนี่ย Alder Lake เนี่ย Gen 12 เขาจะเริ่มทำแล้วนะครับ ส่วนไอ้ 40 core ของ Arrow Lake P ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็มันจะแบ่งเป็น 8 core แบบ Big และ 32 core แบบ Little นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่า Little มันจะมีประสิทธิภาพแรงขนาดไหนนะครับ เราก็ต้องมารอลุ้นกัน ก็ ข่าวแล้วก็เจ้าตัว Arrow Lake P เนี่ย มันจะมี กราฟิก on chip ที่มี Core Execution Unit สูงถึง 320 เลยนะครับ ก็เยอะพอสมควรเลยแหละ ปัจจุบัน Intel Iris Xe ก็ 96 Execution Units นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ที่ผมจำได้นะที่ผมไม่มั่นใจว่าผมถูกหรือเปล่า นะครับ เอาเท่าที่ผมจำได้แล้วกัน ก็จะประมาณนั้นนะครับ โอเค ซึ่งข่าวที่2นะครับ ข่าวที่ 2 ในวันนี้ก็ยังคงอยู่กับ Intel นะครับ ซึ่งเป็น Alder Lake P นี่แหละนะครับ มันน่าจะเป็นข่าวค่อนข้างเก่าพอสมควรแล้ว ผมไม่มั่นใจมันเก่าขนาดไหน แต่ว่ามันเป็น Alder Lake S นะครับ ผมใส่ผิดอีกแล้ว เออมันคือ Alder Lake S ไม่ใช่ Alder Lake P ขอโทษ แก้แป๊บ โอเคนะครับ มันคือ Alder Lake P นะ ตัวเนี้ยจะสังเกตจากรูปภาพนะครับนะ i9 จะมี 8 core เป็นแบบ Big และ 8 core Little นะครับ ก็คือเป็นแบบ 16 core 24 thread ทำไมมันถึงเป็น 16 core 24 thread คณิตศาสตร์นะครับ Core Big เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Hyper Threading ก็คือ ใน 8 core เนี่ยมันจะมี 16 thread แต่ในขณะที่ core เล็กเนี่ยมันมีแค่ 8 core 8 thread 8 core บวก 8 core ก็จะเท่ากับ 16 core นั่นเอง ส่วน 8 thread บวก 16 thread มันก็จะกลายเป็น 24 นั่นเองนะครับนะมีการให้คิดเลขด้วยดีจริง ๆ ก็เป็นข่าวที่อันนี้ก็ค่อนข้างเก่าแล้วแหละ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ เป็นอย่างนี้จริงหรือไม่ แต่ว่าจากที่ผมเดาแล้วมันก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า Alder Lake มันใกล้จะออกเต็มทีแล้วนะครับ Alder Lake S ก็น่าจะมาตุลานี้ เพราะว่า RAM DDR5 ก็เริ่มมาแล้วนะครับ RAM DDR5 เนี่ยมันจะรองรับกับอะไรบ้าง มันจะรองรับกับ CPU Intel Gen 12 ที่กำลังจะถึงนี้ แล้วก็ AMD Zen 4 นะครับ ปัจจุบัน AMD Zen 3 เนาะ อีกประมาณ 2 gen หน้าก็คือ AMD Ryzen 6000 Series ส่วน gen ต่อไปก็คือ 7000 Series 7000 Series จะเป็น แบบ Big Little เหมือนกับ Alder Lake นะครับ ก็มารอลุ้นกันว่ามันจะแรงขนาดไหนแล้วกันว่ามันจะมาแข่งกับอะไรนะครับ ก็รอลุ้น ผมก็รอลุ้นนะ ผมเป็นคนที่แบบเชียร์ Intel อยู่ <laughs> แต่ก็เอาเถอะนะครับ ก็มารอลุ้นกันว่ามันจะแรงขนาดไหน ส่วนข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับ มากันแบบมาเร็วไปเร็ว นะครับ ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็คือข่าวแบบเกี่ยวกับ เคสระเบิดนะครับ สภาพ ก็คือมันก็เป็นแบบเรื่องราวที่ค่อนข้างแบบก็ตลกดี แต่ก็มันก็สงสารจะสงสารก็สงสารเขานะครับ คนที่เขาโพสต์เนี่ยเป็น Twitter ชาวญี่ปุ่นนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าใครแต่ว่าผมไปนั่งอ่านมา ก็ เห็นเขาบอกว่าเขาบาดเจ็บเล็กน้อยมันเป็นเคสมันน่าจะเป็นแก้วนะ นะครับ มันเป็นฝาเคสอะเนาะซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันแตกเพราะอะไรแต่จากที่คาดการณ์นะครับ จะสังเกตว่าเห็นพัดลมไหมอันนั้นคือการ์ดจอนะครับ คือการ์ดจออ่ะคือพัดลมการ์ดจออ่ะมันหันปึ๊บเข้าไปที่หน้าเคสอ่ะคือเคสอยู่อย่างเงี้ยแล้ว คือพัดลมมันเป่าฟู่ฟู่ฟู่ไปอย่างงี้นะครับ ลมร้อนเนี่ย มันก็จะเป่า แล้วก็กระจกก็อาจจะแตกนะครับนะ ก็เป็นการติดตั้งที่ดีนะครับ กระจกเคสบึ้มกันเลยทีเดียว ก็อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ว่าจากการที่เขาโพสต์ของเขาเนี่ย ที่เขาโพสต์บอกนะ เมื่อตอนบ่ายเคสกระจก CPU ของฉันแตก อาจเป็นเพราะการ render 3 วันติดทำให้เครื่องร้อนเกินไปและความแตกต่างของอุณหภูมิในห้องก็คือในห้อง 24 องศา ส่วนPC เนี่ยจะอยู่ที่ 90 องศานะครับ ซึ่งก็ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก ซึ่งเนี่ยสิ่งที่เขาบอกนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ คืออีกอย่างไม่ใช่อะไรหรอกครับ คือเขาเปิดพัดลมมันอัดไปที่ฝาเคส ลมก้าวลมร้อน เจอลมเย็น กระจกก็แบบวัด กระจกแตกซะเลยอะไรอย่างนี้นะครับนะเป็นอะไรที่ดีมาก นะโอเคครับ ข่าววันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้จริงๆ ผมบอกตรงๆว่า ข่าววันนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่า ข่าวมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ แล้วก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่งนะครับ เป็นข่าวผมไม่ได้ มันเป็นวิดีโอ ซึ่งผมก็ขี้เกียจทำนะครับ ดังนั้น มา เราจะพูดกันอย่างนี้นะครับ ข่าวต่อไปนะครับ จะเป็นข่าวของNVIDIA นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับว่า NVIDIA คืออะไร NVIDIA คือบริษัท เกี่ยวกับบริษัทผลิต ไม่ใช่ผลิต บริษัทเกี่ยวกับการ์ดจอนะครับนะ เป็น การ์ดจอรุ่น NVIDIA ที่คุณใช้กันอยู่ที่คุณเรียกกันว่าแบบ GTX อะไรสักอย่างหนึ่งหรือ การ์ดจอ RTX ทั้งหลายนี่ก็คือของบริษัทเขานะครับ ซึ่ง NVIDIA เนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างสุดยอดนะครับ ข่าวพาดหัวข่าวมาอย่างนี้ครับ CEO ก็ปลอมได้ ปกติเขาจะมีอะไรมีการ์ดจอปลอม CPU ปลอมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้ CEO ปลอมนะครับถ้าคุณดูในคลิปนะ ผมไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้อาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากจบไลฟ์นะครับ CEO ก็ปลอมได้เป็น CEO สร้างขึ้นจากคอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่าเป็นแบบเหมือนตัวเขาจริงๆถ้าเราจะดูถ้าเราไม่สังเกตดีๆเนี่ย ผมก็คิดว่าเขาเป็นคนจริงๆนะครับแต่ แท้ที่จริงแล้วเขาไม่ใช่ คนแต่เขาเป็นเพียงแค่ AI นะครับเขาเป็นเพียงแค่ AI คือเขาก็อาจจะถ่ายแบบมันเป็นคลิปประมาณชั่วโมงกว่ามั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะอันนี้ผมไม่ได้ไปดูนะครับคลิปประมาณชั่วโมง เกือบจะ2ชั่วโมงนะครับซึ่งมันจะอยู่ระหว่างแบบประมาณนาทีที่ ชั่วโมงที่ชั่วโมง1ชั่วโมง2นาที41วินะครับก็ลองไปเลื่อนดูแล้วกัน คือถ้าเราไม่สังเกตดีๆถ้าเขาไม่บอกผมก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าเราดูดีๆจริงๆอ่ะ ก็อาจจะสังเกตได้นะครับเขาอาจจะแบบมีการขยับที่แปลกๆนิดนึง นึกถึงตัวละครใน GTA V อ่ะนะครับนะ มันดูแบบมีความ เหมือนคน มันก็เป็นเพียงแค่วินาทีสั้นๆเป็น CEO จำลองนะครับสร้างขึ้นจากคอมพิวเตอร์กราฟิกนะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเป็นแบบการ เปิดตัวอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นคลิปเปิดตัวอะไรนะครับแต่ว่า นะน่าสนใจพอสมควรเลย ส่วน ไลฟ์สดวันนี้นะครับก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ 14:01 น.เนาะ 2:01 น.นะครับโอเคครับจบเป็นเพียงเท่านี้เนาะสำหรับบ่ายขยายข่าวเสาร์อาทิตย์วันที่15สิงหาคม2564ก็วันนี้ไม่มีภาพปิดท้ายรายการใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า ไม่รู้จะเอาอะไรมาออกจริงๆเพราะว่าสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีข่าวอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วันนี้ผมไม่ได้ดูเลยว่าวันนี้โควิดเท่าไหร่ประมาณ 22,000 20,000 มั้งนะครับ ก็เอาเถอะนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสหยิบแอลกอฮอล์กันไปด้วยไปพกไปฉีดพ่นอะไรอย่างนี้นะครับอย่าไปฉีดเขานะ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเจอกันใหม่ในครั้งหน้า บ่ายขยายข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับเจอกันอีก วันเสาร์ที่22 21เอ้ยวันอาทิตย์ที่22นะครับโอเค แล้วจะสังเกตว่า บ่ายขยายข่าวเสาร์อาทิตย์ตั้งชื่อมาว่าเสาร์อาทิตย์แต่ไม่ได้ออกวันเสาร์นะครับดี โอเคครับนั้นจบรายการเพียงเท่านี้นะครับนะ จบรายการ12นาทีเนาะ ไม่มีภาพปิดท้ายรายการนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะสังเกตว่าผมพูดนะครับไปบ่อยมากวันนี้พยายามจะไม่พูดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
TunePocket.com.